สวัสดีครับผม พามาอยู่กับหน้างานไถพรวนครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นป่าอ้อยครับ แปลงนี้ ป่าอ้อยเพิ่นไถก่อนฝนสิตกครับ เพิ่นไถไว้รอบหนึ่งแล้ว ไถขูดๆไว้ครับ ไถบ่เข้าดอก มันแห้ง เพิ่นก็เลยให้ผมมาไถพรวนให้ครับ แปลงนี้ 3 ไร่ครับ ผมก็สิจับสามงานครับ นี่จับงานกลางก่อนครับ เพิ่นมาไถ ทีแรกเพิ่นก็ไถทับฮ่องเข้าครับ นี่เป็นซ้อนคันเข้า บาดทีนี้ผมก็สิไถเปิดออกครับ หม่องกลางก็สิทับฮ่องเข้าครับ แล้วก็ฝั่งนี้แบ่งเป็นงานหนึ่งครับ แล้วมันก็เป็นงานกลางครับ แล้วก็งานฝั่งนี้อีกครับ เป็นงานหนึ่ง เพราะว่าคันสิแล่นอ้อมเลยมันก็กว้างครับ หัวงานมันกว้างเกินไป เสียเวลาแล่นครับ หน้างานก็สิประมาณนี้ครับ ฮอยเพิ่นไถไว้ นี่ ฮอยรถใหญ่ไถไว้นะครับ นี่น่าสิเป็น 98 ครับ ไถไว้นี่ มันก็สิขูดไว้จั่งซั้นครับ หม่องเข้าหม่องบ่เข้า ฝนตกมาก็พอดีมาพรวนเลยครับ มันก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาไถแบบนี้นี่ หัวอ้อยมันก็สิบ่ขึ้นใหญ่ครับ เฮาไถแห้งๆไว้นี่ นี่ครับ เป็นตออ้อยนี่ นี่ มันก็สิเป็นส่ำนี่แหละครับ ถ้าเฮาไถตอนมันเปียกมาไถเลยนี่ มันสิขึ้นเบิดเหง้าใหญ่ๆเลยครับ เวลาเฮามาไถปลูกอ้อย โอ้น ไถปลูกมัน หื้อมาไถเฮ็ดหยังกะซ่าง สิเฮ็ดยากครับ มันสิหัวใหญ่ อันนี้มันก็ เวลาเฮามาไถพรวนขึ้นมา มันก็สิละเอียดขึ้นเลยครับนี่ เป็นหัวน้อยๆขึ้นมาจั่งซี้ครับ มันก็สิแตกไปเลยครับ ข้อดีของมันครับ ฮอยไถก็สิได้ประมาณเกือบๆไร่แล้วล่ะครับ ไร่หนึ่งแล้วล่ะ คือมันยาวเนาะ ครับ 62 คือเก่าครับ แดดจัดๆเลยครับมื้อนี้ ฮ้อนครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรถก่อน ฮอยมันซึมนะครับ มีไสแหน่ เพราะว่าบ่ทันได้โทรบอกเขาเจ้ามาเบิ่งให้อีกอยู่ครับ ฮอยซึมก็สิมีหม่องนี้แหละครับนี่ นี่ นี่ครับ ซึมหน่อยๆบ่เป็นหยังครับหม่องนี้ ผมว่าบ่เป็นหยังดอกหม่องนี้ ซึมก็ได้ แต่หม่องผมอยากให้แก้ก็หม่องนี้แหละครับ นี่ นี่ครับ บ่เซาจักเทื่อ ถ้าโทรไปแล้วก็บ่ฮู้นะครับ ว่าเพิ่นสิมาแก้ให้จั่งใดครับ เปลี่ยน เพราะว่าเพิ่นเคยมาเปลี่ยนโอริงให้แล้วครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่เบิดทุกตัวครับ เพราะว่าเพิ่นว่าลืมเอาโอริงตัวใหญ่มาครับ เปลี่ยนแต่ตัวน้อยว่าซั่นครับ มันก็เลยยังรั่วอยู่ ผมก็อยากให้เพิ่นเปลี่ยนให้อีกอยู่ครับ เดี๋ยวถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนครับ จั่งสิให้เพิ่นมาเปลี่ยนให้อีกครับ เบิ่งให้อีก การตั้งฐานก็สิจั่งซี้เด้อครับ นี่ ผมสิให้มัน ให้เสาตัวนี้ขึ้นตั้งฉากเลยครับ เอียง บ่เอียงบ่หยังครับ ให้มันขึ้นตั้งฉากเลยครับ เสากลางของผานนี่ครับ นี่ มันค่อยสิไถดีครับ ลองปรับหาเบิ่งนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นตรงๆจั่งซี้แหละครับ มันสิไถง่ายครับ ไถดีนะครับ เบิ่งล้อก็สิบ่ขวางปานใดครับ เห็นบ่ครับ ล้อหน้าก็สิบ่ขวางปานใด มันสิบ่ฝืนรถครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ พามาเบิ่งงานไถพรวนครับ งานง่ายๆจักหน่อยมื้อนี้ ไถง่ายอยู่ครับ แต่ว่าตอนรถมันแล่นมันก็สิสั่นเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวอ้อย หัวอ้อยมันหลายครับ เดี๋ยวพาไถเบิ่งอีกจักรอบ พาไถเบิ่งจักรอบนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ฮอยไถ ครับ เลาะนี่เพิ่นน่าสิปรับครับ หัวอ้อยมันเป็นบ่มีเลยครับ เป็นละเอียดเลยครับ เทิงไฮ่มันเป็นดินทรายพร้อมครับ จะไถง่ายอยู่ ครับ ป่ามันอ้อมเลยครับ แถวนี้ ป่ามันครับ อยู่บ้านผมก็สิมีทั้งอ้อยทั้งมันนะครับ หลาย ไฮ่หลายครับ อยู่บ้านนี่ ฝั่งนี่ก็เป็นมันครับ ถัดไปฝั่งฟากถนนฝั่งนั้นเป็นอ้อยเบิดเลยครับ บ้านนี้ หลายครับ ครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งส่ำนี้เนาะครับ มาเบิ่งหน้างาน เพราะว่างานมันหลายครับ ก็สิได้ฟ้าวไถฟ้าวไปครับ ก็อยากถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าแต่ละมื้อนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ เฮ็ดงานหยังแหน่ครับ ช่วงว่างหั้นน่ะมันบ่มีคลิปลงครับ ช่วงนี้ก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งครับ ช่วงมีงานแล้วนี่ สำหรับผู้ที่รอเบิ่งก็ได้ มีอิหยังให้ถ่ายก็สิถ่ายไปแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ฮ้อนแดด สวัสดีครับ